คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติโดยหลักสูตรคุณภาพ ที่ตอบรับความหลากหลาย โดยมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ดังนี้ สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและนวัตกรรมการสื่อสาร พัฒนาบัณฑิตสู่การเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ที่เก่งกาจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ด้วยเครื่องมือที่ครบครันทันสมัย และสตูดิโอระดับมาตรฐาน สาขาวิศวกรรมอุตสาหการและการผลิต มีห้องปฏิบัติการที่รองรับการผลิตบัณฑิตหลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิตที่มีคุณภาพ ทั้งการฝึกทักษะ กระบวนการด้านวิศวกรรมการผลิตและโลหะวิทยา วิศวกรรมวัสดุ การตรวจสอบและทดสอบด้านวิศวกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้า มีห้องปฏิบัติการเรียนรู้ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ในยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ รองรับการฝึกเขียนโปรแกรมคำสั่งควบคุมการจ่ายไฟ และการทำงานของมอเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เฉพาะด้าน รองรับทั้งการเขียนโปรแกรมพัฒนาแอปพลิเคชัน ออกแบบกราฟิก และระบบเครือข่ายที่ทันสมัย สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มีห้องปฏิบัติการ robot สำหรับเรียนรู้การพัฒนาโปรแกรม เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ให้ทำงานตามวัตถุประสงค์ รวมทั้งห้องปฏิบัติการเครือข่าย ให้นักศึกษาสามารถใช้เครื่องมือระดับมาตรฐานสากล